ดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกช่องเด้อพี่น้อง พบกับช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะพี่น้อง วันนี้ เมนูแลงค่ะพี่น้องนะคะ ปลาส้มทอดพี่น้องคลุกแป้งพี่น้อง แป้งทอดกรอบนะคะ บางคนก็ชุบใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสาวบ้านฮีชุบใส่แป้ง สาวบ้านฮีสิมาเฮ็ดอาหารแลงวันนี้ เมนูง่ายๆพี่น้อง ปลาส้มทอดค่ะ เร่งไฟก่อนพี่น้อง เมนูวันนี้เด็ดๆเลย ก็สิเตรียมหั่นพี่น้อง หั่นหัวหอมเจียวพร้อมกัน ฮ้อนแล้วพี่น้อง สาวบ้านฮีใจจะขาดแล้วค่ะ ร้อนมาก ร้อนมากค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ข้าวก็นึ่งแล้วแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ได้แล้วพี่น้อง ข้าวก็นึ่งค่ะ แต่ต้องข้าวสอบก่อน ปรับลงก่อนค่ะ ปรับอุณหภูมิก่อน สิเจียวอันนี้ใส่น้ำค่ะ เจียวหัวหอมพี่น้อง เจียวหัวหอมใส่น้ำ อยากกินแบบบ้านๆเฮาพี่น้องค่ะ ซื้อมาใหม่พี่น้อง หัวผักบัวบ้านเฮา บ้านเฮา เตรียมตัวพี่น้อง ถ้าร้อนก็เอาลงนะพี่น้อง ปรับอันนี้ขึ้นก่อนค่ะ เมนูบ้านๆ เมนูวันนี้ปลาส้มทอดค่ะ อายขึ้นแล้วพี่น้อง กระทะเดือดหรือยัง ค่ะ จะทำ ค่ะ กำลังจะทำการทอดพี่น้อง อีกสักหน่อยค่ะ กำลังได้ที่ ฮ้อนหลายพี่น้อง ตอนนี้จะได้ ร้อนมาก ร้อนมาก พอแล้ว หอมเจียวนะคะ พี่น้อง เอาหอมเจียวก่อนค่ะ สาวบ้านฮีจะเจียวหอมก่อนเด้อพี่น้อง เจียวก่อน เจียวหอมใส่อันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดนี่ก่อนนะพี่น้อง ฝากผสมกัน ทอดเทื่อละตัวพี่น้อง เพราะว่ากระทะนี้กระทะหนักค่ะ โอเค ปลาส้มทอด ขออนุญาตเช็ดเตาเอาหน่อย โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง สาวแห้งหน้าแดงไปแล้วพี่น้อง ฮ้อนค่ะ แป๊บนึง เมนูค่ำวันนี้นะคะ ปลาส้มทอดอร่อยอร่อย เดี๋ยวจะเอาที่แรง เดี๋ยวเราจะ หอมเจียวลงถังไปเลยพี่น้อง เจียวหอมด้วย หอมๆ ค่ะ กินไฟกันพี่น้อง โอ้ย กลิ่นหอมยั่วมากพี่น้องเลย อากาศร้อนอบอ้าวเลยพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนอบอ้าวมาก อยู่ในครัวนะคะตอนนี้ เดี๋ยวหอมจะไม่ใส่เลยพี่น้อง เมนูเด็ดๆ นะคะ เมนูเด็ดๆ อร่อยอร่อย ปลาส้มทอดค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวมากพี่น้อง เบิ่งเอาเลยค่ะ เนี่ย ว่ามันอาบน้ำ เมนูเด็ดๆ ปลาส้มทอดอร่อยอร่อยนะคะ โอ้ย ร้อนมากค่ะ ฝีมือแม่ครัวเองพี่น้อง ทำเองค่ะ หอมอย่าง เดี๋ยวลองไปกันนะพี่น้อง ต้องเจียวหอมแดงใส่ด้วยนะพี่น้องมันถึงจะหอม กำลังเลยพี่น้องกำลังหอมค่ะ ทอดปลาส้ม พริกก่อนนะคะพี่น้องพริกค่ะ ปรับอีกก่อนพี่น้องปรับองศาลงค่ะ เพราะมันจะไหม้ตอนเสร็จค่ะ เดี๋ยวหอมไปด้วยนะคะ หอมกรอบกาแฟไว้ ค่ะพี่น้อง ค่ะเมนูอร่อยอร่อยวันนี้ กำลังได้ที่นะพี่น้องค่ะ กำลังจะเอาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเมนู เมนู บ้านปลาส้มทอด เอาหอมเจียวที่ห่อทอดนะเนี่ย ใส่ลงไปด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนะคะพี่น้อง ปลาส้มทอดค่ะหอดแล้วพี่น้องค่ะก็ขอตัว ไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้จะพบก็ฝากช่องไว้ฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะ เมนูปลาส้มทอด เจียวหอมหัวใหญ่หอมแดงใส่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ หอมกรุ่น หอมสุดยอดพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบ้านฮีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ กะจั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปว่าสาวบ้านฮีสินำหยังมาฝากพี่ตอนพี่ตอนน้องนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ กด Subscribe กดคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ก็อย่าลืมช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ